สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ กลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะใน หัวข้อเรื่อง เกษตรทฤษฎีใหม่ นะคะ วันนี้หัวข้อสำคัญที่เราจะเรียนในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่จะมีด้วยกันห้าหัวข้อนะคะจากคราวที่แล้วเราได้พูดถึงเกษตรทฤษฎีใหม่ไว้ด้วยนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำเกษตรแบบยั่งยืนนะคะทีนี้ในวันนี้ครูจะพูดถึงเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งเราจะพูดหัวข้อสำคัญด้วยกันห้าหัวข้อนะคะหัวข้อที่หนึ่งคือเรื่องของความหมายของเกษตรทฤษฎีใหม่ข้อที่สองคือประโยชน์ของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ข้อที่สามคือหลักการและแนวทางสำคัญในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ข้อที่สี่คือขั้นตอนวิธีการในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่และข้อสุดท้ายคือข้อควรพิจารณาก่อนที่จะลงมือปฏิบัติทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะจากในภาพที่นักเรียนเห็นนักเรียนคงจะเดาได้นะคะว่าเป็นใครนักเรียนน่าจะพอรู้จักนะคะ ถูกต้องค่ะในภาพเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะซึ่งพระองค์ทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงตรงกับภาษาอังกฤษที่ว่า sufficiency economy นะคะเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทยนะคะเพื่อให้รอดพ้นจากความยากจนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบันหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านได้เน้นถึงทางสายกลางนะคะภายใต้สามห่วงสองเงื่อนไขสามห่วงได้แก่พอประมาณห่วงที่สองคือมีเหตุผลและห่วงที่สามคือมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองสองเงื่อนไขก็คือความรู้ความรอบคอบระมัดระวังคู่กับคุณธรรมคือความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทน สติปัญญามีการแบ่งปันนำไปสู่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมที่ยอมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเกษตรกรต่อไปเป็นเรื่องของการเกษตรทฤษฎีใหม่หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า New Theory Agriculture เกษตรทฤษฎีใหม่ต่างจากเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนักเรียน เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของ เศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเปรียบในวิชาคณิตศาสตร์ เศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นเซต ส่วนเกษตรทฤษฎีใหม่จะเป็นสับเซต นะคะ ปัญหาหลักๆของเกษตรกรในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่สำคัญประการหนึ่งก็คือเรื่องของการขาดแคลนน้ำเพื่อเกษตรกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่เกษตรที่ต้องอาศัยน้ำฝน ซึ่งก็เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะคะ ที่มีฝนค่อนข้างน้อย และส่วนมากก็เป็นนาข้าวแล้วก็พืชไร่ อีกทั้งเกษตรกรเองก็ต้องทำการเพาะปลูกในปีละครั้งในช่วงฤดูฝนเท่านั้น ซึ่งเสี่ยงกับความเสียหายที่เกิดจากสภาพดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนในปัจจุบัน เช่นฝนทิ้งช่วงเป็นต้นนะคะ จากสาเหตุที่ครูกล่าวไปเมื่อกี้นี้เอง จึงเป็นเหตุให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้พระราชทานพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาความยากลำบากดังกล่าวนะคะ ให้พ้นช่วงวิกฤตในการขาดแคลนน้ำโดยไม่ให้เดือดร้อนแล้วก็ยากลำบากนัก พระองค์ท่านได้ทรงพระราชดำริ ที่เรียกว่าทฤษฎีใหม่หรือแนวทางหลักในการบริหารจัดการที่ดินและน้ำเพื่อการเกษตรสำหรับที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด เกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไร เกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรได้บริหารและจัดการที่ดินกับน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้เกิดผลผลิตและรายได้เพื่อนำมาเลี้ยงครอบครัว ได้พอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นแล้วก็ยังมีเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในชุมชนด้วยนะคะประโยชน์ของเกษตรทฤษฎีใหม่ ครูพอจะสรุปคร่าวๆไว้ดังต่อไปนี้นะคะอันที่หนึ่งช่วยให้ประชาชนพออยู่พอกินสมควรตามอัตภาพในระดับที่ประหยัดไม่อดอยากแล้วก็สามารถเลี้ยงตนเองได้ข้อที่สองก็คือในหน้าแล้ง ที่มีน้ำน้อยก็สามารถจะนำน้ำที่เก็บไว้ในสระน้ำมาใช้เพื่อเพาะปลูกพืชต่างๆแม้แต่ข้าวก็ยังสามารถปลูกได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งหรือเบียดเบียนเรื่องของการชลประทาน ข้อที่สามคือในปีที่ฝนตกมากตามฤดูกาลมีน้ำดีตลอดปีนะคะทฤษฎีใหม่นี้ก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้มากขึ้น อันที่สี่หากกรณีที่เกิดอุทกภัยก็สามารถที่จะฟื้นตัวแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งโดยที่ทางราชการไม่ต้องเข้ามาช่วยเหลือมากจนเกินไปซึ่งจะเป็นส่งผลในเรื่องของการช่วยการประหยัดงบประมาณได้ด้วยทีนี้เรามาดูหลักของเกษตรทฤษฎีใหม่กันนะคะหลักการของเกษตรทฤษฎีใหม่ ข้อที่หนึ่งมีการจัดและแบ่งพื้นที่ดินแปลงเล็กออกเป็นสัดส่วนให้ชัดเจนเพื่อประโยชน์สูงสุดกับเกษตรกรซึ่งทฤษฎีนี้ยังไม่เคยมีใครคิดมาก่อน ข้อที่สองคือมีการคำนวณโดยอาศัยหลักวิชาการเกี่ยวกับปริมาณน้ำที่จะกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อการเพาะปลูกได้ตลอดปี ข้อที่สามคือมีการวางแผนที่สมบูรณ์แบบสำหรับเกษตรกรรายย่อย แนวทางสำคัญสำหรับเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะเรามาดูกันว่ามีแนวทางที่สำคัญอย่างไรบ้างข้อที่หนึ่งเป็นระบบการผลิตแบบพอเพียงที่เกษตรกรสามารถเลี้ยงตัวเองได้ในระดับที่ประหยัด ทั้งนี้ชุมชนเองก็ต้องมีความสามัคคีร่วมมือกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสมัยโบราณเนี่ยจะเป็นเรื่องของการลงแขกที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะจะเป็นเรื่องของการลงแขกเกี่ยวข้าวร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการจ้างข้อที่สองข้าวซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทุกครัวเรือนจะต้องบริโภคดังนั้นเราจะประมาณว่า หนึ่งครอบครัวเนี่ยทำนาห้าไร่จะทำให้มีข้าวกินตลอดปีไม่ต้องซื้อหาแล้วก็ยึดหลักที่พึ่งตนเองได้ข้อที่สามต้องมีน้ำเพื่อการเพาะปลูกสำรองไว้ใช้ในฤดูแล้งหรือในระยะที่ฝนทิ้งช่วงได้อย่างพอเพียง ดังนั้นแล้วจึงจำเป็นต้อง กันที่ดินส่วนหนึ่งไว้สำหรับขุดสระน้ำโดยมีหลักว่า มีน้ำเพียงพอที่จะเพาะปลูกตลอดปีพระองค์ท่านได้พระราชทานพระราชดำริไว้ว่า น้ำ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรจะเพียงพอต่อการเพาะปลูกหนึ่งไร่โดยประมาณนักเรียนลองมาคำนวณคร่าวๆพร้อมครูนะคะถ้าเรามีที่นาห้าไร่ ทำพืชและผลไม้อีกห้าไร่รวมเป็นกี่ไร่คะ สิบไร่เพราะฉะนั้นน้ำที่ต้องมีใช้ก็คือ หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรเพราะหนึ่งไร่เราใช้ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรสิบไร่เราจึงใช้ หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร ข้อที่สี่คือการจัดแบ่งแปลงที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านทรงคำนวณและคำนึงจากการถือครองที่ดินเฉลี่ยครัวเรือนละประมาณสิบห้าไร่แต่อย่างไรก็ตามเกษตรกรที่มีพื้นที่มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็สามารถปรับประยุกต์ใช้ตามอัตราส่วน ได้ตามความเหมาะสมอัตราส่วนที่ว่าก็คือ สามสิบ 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 และสิบนะคะเดี๋ยวครูจะพูดถึงว่า สามสิบ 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 และสิบ นั้นหมายถึงอะไรบ้างอัตราส่วนที่ครูว่านี้เป็นอัตราส่วนโดยประมาณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ปริมาณน้ำฝนแล้วก็สภาพแวดล้อมยกตัวอย่างเช่นภาคใต้อะนะคะจะมีฝนตกชุกตลอดปีมากกว่าภาคอื่นหรือหากที่ที่มี พื้นที่แหล่งน้ำที่สามารถมาเติมเต็มสระได้ตลอดเวลาหรือต่อเนื่อง นักเรียนก็อาจจะลดขนาดของบ่อหรือสระน้ำลงเพื่อเอาพื้นที่ส่วนที่ลดลงเนี้ยเก็บไปใช้ทำประโยชน์ในส่วนอื่นต่อไปได้ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนของการเกษตรทฤษฎีใหม่ ทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่งนะคะ มีชื่อว่าขั้นพออยู่พอกิน โดยมีฐานการผลิตความพอเพียง เน้นถึงการผลิตที่พึ่งพาตนเอง สร้างความเข้มแข็งให้กับตนเอง สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเอง หรือเราเรียกว่าพออยู่พอกินนั่นเอง ไม่อดอยาก ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องของการจัดการพื้นที่ทางการเกษตรออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วน สัดส่วนที่ใช้ในการทำการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่นี้ เพื่อให้เป็นตัวเลขที่ง่ายต่อการจดจำในพื้นที่ สิบห้า ไร่ เราจะแบ่งออกเป็น สามสิบ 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 และ สิบ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละส่วนคืออะไร พื้นที่ส่วนที่หนึ่งคือพื้นที่ที่ทำนา สามสิบ แรกตัวเลขเมื่อกี้นะคะ พื้นที่ที่ใช้ในการทำนาปลูกข้าวเพื่อการบริโภค ซึ่งข้าวมีความสำคัญในระดับเศรษฐกิจ ระดับประเทศ ระดับครัวเรือน แล้วข้าวเองก็เป็นสินค้าที่เกษตรกรสามารถเก็บไว้ได้นาน คนไทยบริโภคข้าวเฉลี่ยคนละ สองร้อย กิโลกรัมที่เป็นข้าวเปลือกนะคะ ต่อปี แล้วในเกษตรกรหนึ่งครอบครัวเนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คน ดังนั้นแล้วควรจะปลูกข้าวประมาณ ห้า ไร่ ก็จะได้ผลผลิตประมาณ สามสิบ ถัง ซึ่งเพียงพอต่อการบริโภคตลอดทั้งปี สามสิบ ตัวเลขที่สอง เป็นพื้นที่ส่วนที่สอง ก็คือสระน้ำนะคะ สระน้ำในไร่นาที่เราขุดขึ้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการทำเกษตรกรรมเป็นหลัก หากเกษตรกรมีสระน้ำก็เปรียบเสมือนกับมีตุ่มเก็บกักน้ำในฤดูฝนนะคะ การที่เกษตรกรมีสระน้ำในไร่นาก็ยังแสดงถึงว่าเรามีหลักประกันความเสี่ยงในการผลิตผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนั้นสระน้ำเองก็ยังเป็นทรัพยากรที่สนับสนุนการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ นะคะ โดยการคำนวณจะต้องมีน้ำ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อการเพาะปลูก หนึ่ง ไร่โดยประมาณ นอกจากนั้นบนสระน้ำเองก็ยังสามารถที่จะสร้างเล้าไก่ หรือว่าเล้าหมูไว้นะคะ เพื่อเกิดประโยชน์ไม่เพียงด้านเดียวนะคะ ต่อไปพื้นที่ส่วนที่สาม สามสิบ ตัวเลขตัวที่สาม เป็นการปลูกพืชแบบผสมผสาน มีทั้งไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชผัก แล้วก็สมุนไพร ไม้ดอก ไม้ประดับ ซึ่งมีไว้สำหรับเป็นแหล่งอาหาร นอกจากนี้ยังปลูกไม้ใช้สอยเพิ่มเติมได้ การปลูกพืชหลายๆชนิดเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการรักษาความสมดุลแล้วก็สิ่งแวดล้อม พื้นที่ส่วนที่สี่ก็คือตัวเลขสิบ ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับทำที่อยู่อาศัย บ้านเรือน ไว้ดูแลเลือกสวนไร่นา และก็บริเวณบ้านเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็มีการปลูกไม้ผลไว้หลังบ้าน บริเวณปลูกผักสวนครัว ปลูกพืชสมุนไพร นำเศษวัสดุที่เหลือใช้มาทำปุ๋ยหมัก เพาะเห็ด เลี้ยงสัตว์ เพื่อสร้างคุณค่าทางอาหารและก็โภชนาการ แล้วก็เป็นการเสริมรายได้ให้กับเกษตรกร เช่น มูลสัตว์ที่ได้เนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยในการปรับปรุงคุณภาพของดินด้วยนะคะ ทฤษฎีใหม่ขั้นที่สองมีชื่อว่าขั้นก้าวหน้า เมื่อเกษตรกรเข้าใจหลักและปฏิบัติในที่ดินของตนเองได้แล้ว เราจะมาเริ่มขั้นที่สองก็คือให้เกษตรกรรวมพลังกันอยู่ในรูปของกลุ่ม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสหกรณ์ ร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินกิจกรรมอีกหกด้านดังต่อไปนี้ด้านที่หนึ่งคือด้านการผลิต ด้านที่สองการตลาด ด้านที่สามความเป็นอยู่ ด้านที่สี่สวัสดิการ ด้านที่ห้าการศึกษา และด้านที่หกคือสังคมและศาสนา เราลองมาดูรายละเอียดในแต่ละด้านกันนะคะ ด้านที่หนึ่งด้านการผลิต ก็คือร่วมกันเตรียมพันธุ์พืช เตรียมดิน ชลประทาน เกษตรกรจะต้องร่วมมือกันตั้งแต่เตรียมดินหาพันธุ์พืช ปุ๋ยหาน้ำ แล้วก็อื่นๆ เพื่อสำหรับการเพาะปลูก ด้านที่สองคือด้านการตลาด เมื่อมีผลผลิตแล้วจะต้องเตรียมการต่างๆ เพื่อขายผลผลิตให้ได้กำไรได้ประโยชน์สูงสุด เช่น การเตรียมลานตากข้าวร่วมกัน จัดหายุ้ง รวบรวมข้าว เตรียมหาเครื่องสีข้าว ตลอดจนรวมกันขายผลผลิตเพื่อให้ได้ราคาดี ไม่ถูกกดขี่จากพ่อค้าคนกลางด้านที่สามคือความเป็นอยู่ เกษตรกรต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีพอสมควร โดยมีปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต เช่น กะปิ น้ำปลาอาหาร เครื่องนุ่งห่มเหล่านี้ อาจจะรวมกลุ่มกันในรูปของกลุ่มสหกรณ์ จำหน่ายผลผลิตที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตให้กับกลุ่มสมาชิกในราคาที่ถูกลงกว่าท้องตลาด ด้านที่สี่คือด้านสวัสดิการ แต่ละชุมชนควรจะมีสวัสดิการและก็บริการที่จำเป็นสำหรับสมาชิก เช่นสถานีอนามัยเมื่อยามเจ็บป่วย หรือมีกองทุนไว้สำหรับให้สมาชิกกู้ยืมเพื่อประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆของชุมชน ด้านที่ห้าคือด้านการศึกษา แต่ละชุมชนควรจะมีบทบาทในการส่งเสริมการศึกษา เช่น มีกองทุนเพื่อการศึกษาเล่าเรียนให้กับเยาวชนที่เป็นสมาชิกของชุมชนในตนเอง และด้านสุดท้ายคือสังคมและศาสนา แต่ละชุมชนก็ควรที่จะร่วมกันในการพัฒนาสังคมและจิตใจโดยมีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวก็ได้แก่วัด โบสถ์ มัสยิด เป็นต้น นะคะทฤษฎีใหม่ขั้นที่สามมีชื่อว่าขั้นพัฒนา เมื่อเราผ่านพ้นขั้นที่สองไปแล้วเนี่ยเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรก็ควรจะพัฒนาเข้าสู่ขั้นที่สามคือขั้นติดต่อประสานงานเพื่อจัดหาทุนหรือแหล่งเงินเช่นธนาคารบริษัทห้างร้านเอกชนให้มาช่วยในการลงทุนแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งนี้แล้วฝ่ายเกษตรกรกับฝ่ายธนาคารและบริษัทก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันยกตัวอย่างเช่นเกษตรกรเองก็จะขายข้าวได้ในราคาที่สูงไม่ถูกกดจากพ่อค้าคนกลางธนาคารกับบริษัทก็สามารถที่จะรับซื้อข้าวในราคาที่ต่ำซึ่งการซื้อข้าวเปลือกโดยตรงจากเกษตรกรแล้วก็นำมาสีเองนี้จะได้ในราคาที่สมเหตุสมผล ข้อควรพิจารณาก่อนที่เราจะปฏิบัติตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะเราลองมาดูกันข้อที่หนึ่งการดำเนินการตามทฤษฎีใหม่นี้จะมีปัจจัยที่ประกอบขึ้นอยู่หลายอย่าง ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองก็ควรจะต้องได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะข้อที่สองการขุดสระน้ำจะต้องสามารถเก็บกักน้ำได้จริงเพราะว่าสภาพที่ดินในแต่ละท้องที่เนี่ยแตกต่างกันบางที่มีลักษณะเป็นดินร่วนดินทรายมันไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำได้หรือบางพื้นที่เป็นดินเปรี้ยวดินเค็มนะคะไม่เหมาะกับการปลูกพืชคือถ้าเป็นดินเปรี้ยวหรือดินเค็มเนี่ย เมื่อใส่น้ำลงไปแล้วมันจะมีการละลายความเปรี้ยวความเค็มออกมาทำให้น้ำที่ได้เนี่ยไม่เหมาะที่จะนำไปใช้ในการเพาะปลูกเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ต้องปรึกษาหรือว่าขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินก่อนขั้นที่สามขนาดของพื้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านได้ทรงคำนวณแล้วก็คำนึงถึงการถือครองที่ดินซึ่งเฉลี่ยแล้วโดยแต่ละครัวเรือนเนี่ยจะถือครองที่ดินประมาณสิบห้าไร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเกษตรกรก็สามารถปรับอัตราส่วน สามสิบ สามสิบ สิบ ที่ครูกล่าวไปแล้วเนี่ยให้เหมาะสมกับตามสภาพพื้นดินที่มีอยู่จริงนะคะข้อที่สี่การปลูกพืชหลายๆชนิดเช่นข้าวซึ่งเป็นพืชหลักไม้ผลพืชผักพืชไร่พืชสมุนไพรและก็ยังมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์อื่นๆทำให้เกษตรกรเนี่ยมีอาหารไว้บริโภคได้ตลอดทั้งปีช่วยลดค่าใช้จ่ายในส่วนเรื่องของอาหารสำหรับครัวเรือนได้แล้วผลผลิตที่เหลือยังสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกข้อที่ห้ามีความร่วมมือร่วมใจของชุมชนจะเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติตามหลักทฤษฎีใหม่เช่นการลงแรงช่วยเหลือกันที่ครูพูดถึงเรื่องของการลงแขกยังก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนแล้วก็เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจ้างแรงงาน อันที่หกในระหว่างการขุดสระน้ำจะมีที่ดินที่ถูกขุดขึ้นมาเป็นจำนวนมากหน้าดินที่ดีควรจะนำไปกองแยกไว้ต่างหากเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชในภายหลังโดยนำมาเกลี่ยคลุมดินชั้นล่างที่เป็นดินที่ไม่ดีนะคะซึ่งอาจเอามาถมทำ ขอบสระน้ำหรือยกล่องปลูกไม้ผล ทีนี้เรามาดูผลไม้ที่ควร จะปลูกที่ครูแนะนำนะคะได้แก่มะม่วงมะพร้าวส้มกล้วยมะละกอเป็นต้นนะคะผักยืนต้นที่แนะนำให้ปลูกได้แก่พวกแค สะเดา มะลุมแล้วก็กระถินนะคะส่วนผักล้มลุกที่แนะนำให้ปลูกก็ได้แก่มันเทศมันสำปะหลังเผือกถั่วมะเขือต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นพืชพื้นฐานที่เราไว้ใช้บริโภคในแต่ละครัวเรือนอยู่แล้วไม้ดอกไม้ประดับก็เช่นมะลิดาวเรืองดอกกุหลาบเป็นต้นนะคะสมุนไพรและเครื่องเทศที่แนะนำให้ปลูกก็ได้แก่ใบบัวบกสะระแหน่กะเพรา หรือตะไคร้หรือสมุนไพรพื้นบ้านนะคะที่นำมาใช้ประกอบปรุงอาหารได้ส่วนไม้ใช้สอยและไม้เชื้อเพลิงที่แนะนำที่ปลูกได้ง่ายแล้วขึ้นได้ดีก็ได้แก่พวกต้นตาลมะพร้าวยูคาลิปตัสที่สามารถปลูกตามหัวไร่ปลายนาหรือต้นไผ่ที่สามารถนำไผ่มาใช้ทำประโยชน์ได้สารพัดพืชไร่ที่แนะนำได้แก่ข้าวโพดถั่วเหลือง ละหุ่งเผือกแล้วก็อ้อยสัตว์เลี้ยงที่ควรเลี้ยงก็ได้แก่ เป็ดไก่หมูซึ่งมีไว้ใช้บริโภคในครัวเรือนหรืออาจจะได้ผลพลอยได้จากเช่นไข่เป็ดไข่ไก่นะคะยังได้เป็นผลผลิตพลอยได้และปลาที่ควรเลี้ยงก็ได้แก่ปลาดุกปลาช่อนปลานิลปลาตะเพียนเป็นต้นค่ะ วันนี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ไปไม่มากก็น้อยแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน